นุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมจิตอันบริสุทธิ์น้อมกราบไหว้บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่บิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายและขอน้อมกราบสักการะบูชา องค์สมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆมหาปรินายกแห่งประเทศไทยแดนสยามและพระเถรานุเถระ ทุกรูปทุกองค์ที่ได้มาร่วมสร้างบารมี สมาคม ได้มาฟังธรรมะสัจธรรมในวันนี้ รู้สึกปีติที่สุดเราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ได้กลับจากประเทศภูฏาน ประเทศภูฏานมาเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเข้าเฝ้า สมเด็จ พระราชาธิบดีจิกมี่วังชุก สมเด็จพระราชินีและมกุฎราชกุมารได้ถวายปัจจัยหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นกองทุนช่วยชาวภูฏาน ถวายทองคำหนึ่งกิโลแล้วก็สร้างบุญบารมีทุกสิ่งทุกอย่างไปโปรดชาวบ้าน ไปแจกอาหารไปทำบุญทุกที่ทุกแห่ง เข้าไปถึงเขตอาสัมด้วยประเทศอินเดีย ไปกับสมเด็จพระเจ้าอานำเกียวังชุก แล้วก็กำหนดกลับมาเมื่อวานนี้ ฉะนั้นในวันนี้รู้สึกปีติที่สุดบุญกุศลที่เราได้สร้างทั้งหมดนี้มอบให้ลูกศิษย์ทุกคน โดยเฉพาะ ที่ ธนาคารออมสินแห่งนี้เป็นลูกศิษย์นิมนต์มาตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้วไม่ได้มาในสำนักงานใหญ่ในวันนี้รู้สึกปีติ ยินดีที่สุดที่ได้มาโปรดเมตตา ผู้อำนวยการประธานกรรมการรองกรรมการ ลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคนผู้มีอาวุโสที่เกษียณไปก็ดีที่ยัง ไม่เกษียณงานทำการทำงานต่อไป ที่จะช่วยประเทศชาติบ้านเมืองก็ธนาคารออมสินประเทศไทยของเราเป็นที่หนึ่งแล้ว เรามาเมตตาอีกหน่อยจะได้ไปช่วยกษัตริย์จิกมี่ภูฏานเมื่อกี้ผู้ อำนวยการประธานใหญ่ จะถวายสิบล้านไปประเทศภูฏานเราดีใจที่สุดที่จะไปช่วยกษัตริย์จิกมี่ช่วยแจกชาวบ้านช่วยสาธารณภัยเพราะประเทศภูฏานเนี่ยแผ่นดินไหวบ่อยเหมือนเนปาลเหมือนกัน สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวรท่านไปช่วยเนปาลที่แผ่นดินไหว เมื่อหลายปีก่อนมานั่นแต่ประเทศภูฏานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าประเทศเขาพออยู่พอกิน เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะไม่ใช่ใหญ่โตเท่าประเทศไทยเรา ประเทศภูฏานมีประชาชนประมาณล้านสามแสนคนเท่านั้นแต่อยู่ดีกินดีอยู่สบายทุกคนอากาศเย็นสบายมีหิมะตกเป็นภูเขาหิมาลัยรอบล้อม เออเป็นบริวารของยอดภูเขาเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์เนี่ยเป็นภูเขาที่สูงที่สุดเป็นหลังคาโลกอยู่ที่ประเทศเนปาล ฉะนั้นน่ะเราพระครูบาบุญชุ่มได้ไปสร้างบารมีทุกที่ทุกแห่งก็มาโปรดลูกศิษย์ลูกหา ทุกคน ขอให้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้าง บารมีสร้างกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนอมตะวาจาถ้าเราไม่มีบุญ เคารพธงชาติก่อนนะ
ขอเลขแท็กซี่ เอาเหรอ อืม อืมก็ต้องส่งมาส่งให้เจ้ไปเดี๋ยวเจ้จะส่งให้เลย ขอบคุณมากแล้วแล้วพี่ออนบอกจะมาทีนึงใช่ปะ ให้ทีมเราหรือให้เจหรือ อ๋อโอเค แล้วเจจะส่งไปให้ป่ะ แต่รถไม่มาแล้วว่า อืม ในเกียร์อยู่ในไฟ
ขอเมตตาธรรมะต่อ ในวันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลายได้มาสมาคมสร้างบุญบารมี ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่แห่งนี้เราพระครูบาบุญชุ่มก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเพิ่งจะได้เข้ามาเมตตาตั้งใจไว้นานแล้ว ในวันนี้ไม่มีอะไรมาฝากของท่านทั้งหลายมีแต่ธรรมะเท่านั้น เงินทองเข้าของสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างหาได้แต่น้ำใจของเราหายากน้ำใจคนเราต้องมีน้ำใจดีต่อกัน ต้องรักสามัคคีกันประเทศไทยเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีกไม่กี่วันก็จะประกาศเลือกตั้งแล้ว ต้องรักกันสามัคคีกันไม่มีสีเหลืองสีแดงสีดำสีขาวให้เป็นสีเดียว คือสีใสสีสะอาดสีธรรมะ เพราะว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะสงบเย็นเป็นสุขก็มีที่เรา ชาวไทยทุกคนต้องรักสามัคคีกันอย่าแตกแยกกันเป็นพรรคเป็นพวก ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถึงจะได้ดีต้องมีพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ประจำจิตใจ ฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังธรรมะที่เราพระครูบาบุญชุ่มเป็นสภาวะธรรมเกิดมาเองในจิตใจ ไม่มีอะไรแล้วที่จะเป็นที่พึ่งของเรานอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีของเราเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างอื่น ไม่เป็นที่พึ่งของเราได้ฉะนั้นขอให้ตั้งใจฟังธรรมตอนนี้จะ กล่าวภาษาบาลี ภาษาโบราณให้ฟังนิดหนึ่ง มโนปุปังกัมมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามนัสสะเจปตุเทนะจักกังวาวารโตปตังมโนปุปังกัมมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามนัสสะเจปสันเนนะภาสติวากโรติวา ตาตุนังสุขมันเนติชายวาอนุปายินีสปาตานังธัมมตานังจินาติสปารติงธัมมรติงสปารสังธัมมรสังจินาติสปารติงธัมมรติงจินาติตัณหาขยังสปาตุขังจินาติ โยจะปุเปปมัจจิตวาปัสสะโสนปมัจจติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมายะสาปาปังกตังกัมมังกุสเลนะปยติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมาธัมมาปีติสุขังเสติอสมิงโลเกปะลัมมิจาธรรมจารีสุขังเสติอสมิงโลเกปะลัมมิจาอปมะโตอมตังปาตังปมะโตมาจุโนปตังอปมะโตอมตังปาตังปมะโตมาจุโนปตังโยจะปุเปปมัจจิตวาปัสสะโสนปมัจจติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมายะสาปาปังกตังกัมมังกุสเลนะปยติโสมังโลกังลดเสียง ลดเสียง โสมัง โยจะปุเปปมัจจิตวาปัสสะโสนะปมัจจติอย่าอย่าเสียงดังเกินไปมันก้องเกินไปลดลดเสียงหน่อย โยจะปุเปปมัจจิตวาปัสสะโสนะปมัจจติโสมังโลกังปภาเสติอภามุโตวจันติมาอภิวาตนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังนิพพานังปาลามังสุขังสาธุสาธุสาธุ อย่าไปเพี้ยนรถเสียงนี่หนึ่งอย่ากล้องอย่าดังกัน ธรรมะที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้พอดี เป็นภาษาบาลีภาษามคธภาษามคธะ สมัยโบราณ สมัยพุทธกาล เทศภาษาบาลีสัตว์มนุษย์เทพ คุดนาคอินพรหมยมยักษ์ ทุกเหล่าทุกภาษารู้หมดสมัยพุทธกาลแต่ปัจจุบันนี้ต้องแปลเป็นภาษาของใครของมัน ภาษามคธภาษามคธะเป็นภาษาคัมภีร์ภาษาดั้งเดิม ภาษาพรหมชั้นพรหมก็ใช้ภาษาบาลีนี่ ฉะนั้น เราฟังรู้เรื่องก็ดีไม่รู้เรื่องก็ดี ฟังเป็นมงคลชีวิต ฟังให้ประทับจิตประทับใจของเราให้เป็นธรรมะปีติ เหมือนดังกล่าวเมื่อกี้นั่นธรรมะปีติสุขังเสติอสมิงโลเกปราเมจะ ธรรมะปีติต้องมีปีติเลี้ยงจิตใจของเรา เราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนอมตะวาจา ที่นำพาพ้นจากทุกข์ได้จริง คำสอนในพระพุทธศาสนานี้ ไม่เป็นคำสอนที่งมงายไม่เป็นคำสอนที่ อ้อนวอนขอพรอย่างเดียว เป็นคำสอนที่ประกอบด้วยสติและปัญญา และความเพียร เป็นคำสอนที่มีเหตุมีผล พระพุทธองค์ไม่ทรงสอนให้เรางมงาย ให้เชื่อ ธรรมะ ให้รู้จักสัจจะความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เชื่อบุคคลไม่ให้ติดบุคคล บุคคลผู้นั้นผู้นี้ธรรมะคือเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัย ในธรรมะปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์เทศนาสั่งสอนไว้ เราชาวพุทธทุกคนสมควรที่จะเรียนรู้และจะปฏิบัติตาม ในธรรมะพระพุทธองค์สั่งสอนนั้นเป็นเอหิปัสสิโก เออ เป็นที่ธรรมะที่สมควร ที่จะชี้ให้ผู้อื่นมาเห็นโอปนยิโกน้อมมาใส่จิตใจ ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ ต้องรู้โดยเฉพาะตนสำเร็จรู้ด้วยธรรมะวิญญูชนผู้มีปัญญาสามารถจะปฏิบัติรู้ได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงไม่ว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้แก่ผู้เฒ่าเป็นภาษาใดก็ตามภาษาไทยใหญ่ไทยน้อยภาษาลือภาษายอง ชาวจีนชาวไทยชาวพม่าชาวทิเบตชาวภูฏาน ถ้าปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วย่อมบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน คำสอนในโลกนี้ มีศาสดาเกิดมาในโลกนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนศาสดาก็ตาม ทุกศาสนาดีหมดสอนคนดีหมดไม่ว่าศาสนามุสลิมศาสนาอิสลามศาสนาพุทธศาสนาคริสเตียนศาสนาฮินดูศาสนาซิก ศาสนาเต๋า ทุกศาสนาสอนคนดีหมด สอนให้ถึงสวรรค์สอนให้คนเป็นคนดี แต่มีข้อแม้ว่าในพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่สอนให้ถึงบรรลุถึงมรรคผลนิพพานนอกจากนอกศาสนาแล้วไม่มีนิพพาน อันนี้ก็เป็นที่ ประทับใจของเราชาวพุทธทั้งหลายเรามีบุญที่สุดที่ได้มาเกิดพบพระพุทธศาสนาจงตั้งใจปฏิบัติแสวงหาทางนิพพานให้ได้ในชาตินี้ อย่างน้อยคณิกานิพพานให้ได้ คณิกานิพพานคือคือนิพพานนิพพานชั่วขณะหนึ่ง จิตใจเราสงบ จิตใจของเราระงับดับเย็นกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลง ความทิฏฐิมานะ อวิชชาตัณหาอุปาทานเราดับไปชั่วขณะเราก็ได้ถึงพระนิพพานชั่วขณะหนึ่งถ้าเราดับไปด้วยดีจริงๆดับถาวรเราก็ถึงพระนิพพานถาวรนิพพานไม่ต้องกลับชาติมาเกิดอีก เหมือนดังพระพุทธองค์นั่นฉะนั้นเราชาวพุทธทุกคนมีบุญอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาจงใช้สติปัญญามีสัมมาทิฏฐินำหน้าอย่างงมงายอย่าเชื่อง่าย ฟังหูไว้หูอย่าเชื่อ ตามคนอื่นบอกเล่าอย่าเชื่อตามตำราอย่าเชื่อตามโบราณปรัมปราอย่าเชื่อตามคัมภีร์ แม้ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์ยังไม่ให้เชื่อต้องเชื่อวัดปฏิบัติเองเห็นเองรู้เองปัจจตังต้องรู้โดยตนเองธรรมะ ฉะนั้นในวันนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วจะไม่ให้พวกท่านทั้งหลายนอกจากธรรมะเท่านั้น ให้พากันตั้งจิตตั้งใจให้ดี มีโยนิโสมนสิการ น้อมเอาธรรมะมาสู่จิตใจของเราน้อมจิตใจของเราไปสู่ธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะสอนเรา ความเกิดก็สอนเราความแก่ก็สอนเราความเจ็บความตายความเศร้าโศกเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างสอนเราแต่เราไม่มีสติปัญญาพิจารณาเราจึงไม่เห็นธรรมะสัจจะความจริง อนิจจังก็มีในกายนี้ มีในรูปนี้นามนี้ทุกขังก็มีในรูปมีในนามนี้อนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สุญญตาอันว่างเปล่าจากสาระทั้งหลายก็มีในกายนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะสอนเราไม่ว่าธรรมชาติต้นไม้ต้นตอกดอกหญ้า ทุกสิ่งทุกอย่างในป่าไม้ คือเขาเถาวัลย์แม่น้ำภูเขาเม็ดหินเม็ดทราย สัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะเป็นสัจธรรมสอนเราทั้งนั้น พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติธรรมตามธรรมชาติ พุทธองค์ตรัสรู้ พระพุทธองค์ประสูติบนดิน แล้วก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบนดินใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระพุทธองค์ ทรงตรัสเทศนาปฐมเทศนาก็เทศนาบนแผ่นดิน ที่กรุงพาราณสีที่สวนป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสี พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็เสด็จ ปรินิพพานใต้ต้นไม้ที่บนดินที่สวน สาลวัน ที่กรุงกุสินากุสินารา ฉะนั้นพระพุทธองค์เป็นตัวอย่างที่ดีของเราที่สุดไม่มีใครเหมือนอีกแล้วในโลกนี้จึงว่าเป็นนาถที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า รอยพระพุทธบาทของพระอรหันต์ตามรอยพระอรหันต์ให้ได้ ในชาตินี้อย่างน้อยให้ได้ถึงพระนิพพานอย่างน้อยให้ได้ถึงโสดาบัน ตัดสังโยชน์ทั้งสามสักกายทิฏฐิอัตตทิฏฐิ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยให้ได้ แล้วก็ตัด ศีลปรามาส ศีลปรามาสเนี่ยเป็นสำคัญที่สุดคือถือศีลรูปคำศีลถือศีลไม่มั่นคงถือศีลเป็นโลกิยศีลไม่ใช่อริยกันตศีล ศีลที่พี่ที่พระอริยะยกย่อง ต้องถือศีล ให้เป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพาน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายได้เกิดมาพบพุทธศาสนาไม่ใช่ง่ายๆการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วตาไม่บอดหูไม่หนวก จะมี ลักษณะครบถ้วนทุกอย่างก็ยากจะได้พบพ่อที่ดีแม่ที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีก็ยาก จะได้พบพระพุทธศาสนาก็ยาก พระพุทธเจ้าจะบังเกิดมาในโลกนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆในโลกนี้บางทีสูญเปล่าจากพระพุทธเจ้า อีกหน่อยจะเป็นสุญโยโลโกคือโลกอันนี้สูญเปล่าจาก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลังจากศาสนาพระศรีอานจบไปแล้วไม่มีอีกแล้วเป็นสุญโยโลโกแล้วรอศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ ตอนนี้ พระพุทธศาสนาของพระพุทธศาสนาของเราล่วงแล้วไป สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือหกสิบสามพรรษาแล้วเหลืออีก สองพันสี่ร้อย กว่านิดเดียวพระพุทธศาสนาจะหมดแล้ว ถ้าพุทธศาสนาหมดแล้วก็รอศาสนาพระศรีอานคือพระศรีอริยเมตไตรยเจ้า ที่จะมาบังเกิดในโลกในอนาคตเหลืออีกหลายแสนปีหลายล้านปีไม่รู้ มีในตำราในพระไตรปิฎก ในภัททกัปนี้มีพระพุทธเจ้าบังเกิดมาในโลกห้าพระองค์ คือพระพุทธเจ้ากากุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนากัมมนะพระพุทธเจ้ากัสสปะพระพุทธเจ้าโคตมะ องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าอริยเมตไตรที่จะมาบังเกิดในโลกข้างหน้าคือ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์จึงมีการ จึงมีคำกล่าว สักการะบูชาว่านะกาโลกกุสันโธโมกะโลโกนากัมมโนพุทธกะโลกัสสโปทากะโลสากยะปุงกะโวยะกะโลอาริยเมตไตโย ปัญจพุทธานามามิหังเป็นคำไหว้พุทธเจ้าห้าพระองค์ แล้วก็ไหว้วันทากกุสันโธโกนากัมมโนกัสสโปโคตโมอริยเมตไตโยเนี่ยที่เราสวดบทสวดมนต์เมืองเหนือสวดท้ายเนี่ยได้ไหว้พุทธเจ้าห้าพระองค์หรือจะว่านะโมพุทธายะก็ได้ นะโมพุทธายะก็พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ฉะนั้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้บังเกิดมาในโลกสมัยเราปัจจุบันนี้เป็นศาสนาพระสมณะโคดม อายุของพระพุทธเจ้า สมัยหนึ่งสมัยหนึ่งก็ไม่เหมือนกันในสมัยของพระพุทธเจ้ากกุสันธานั้นอายุมนุษย์คนเรา ยืนยาว สี่หมื่น ปี ถึงมาศาสนาของพระพุทธเจ้า โกพระพุทธเจ้า โกนากัมมนะอายุของมนุษย์เรา ลดลงมา สามหมื่น ปีถึงมาศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ อายุมนุษย์ของเรา มนุษย์ของคนเราลดลงมา สองหมื่น ปี ถึงมาศาสนาพระพุทธเจ้าสัมมาโคดมนี้อายุมนุษย์เราลดน้อยถอยลงมาก อายุแค่ร้อยปี ร้อยปีน้อยที่สุดเหมือนสองสามวันเอง ถ้าร้อยปีในเมืองมนุษย์เรานี้เท่าวันหนึ่งในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เออมันนิดเดียวเท่านั้นอายุของเราเราเกิดมาเป็นมนุษย์ชั่วคราวมาเป็นแขกในโลกนี้ แล้วก็ถึงมาศาสนาพระศรีอริยเมตไตรอายุมนุษย์จะยืนยาวไปอีก ยืนขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้อายุมนุษย์ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆอีกหน่อย อายุของมนุษย์จะถึงแค่สิบปีเท่านั้น ถ้าศาสนาพุทธเจ้าหมดไปแล้ว อันนี้แหละ เราท่านทั้งหลายพึงพิจารณาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ถ้าสัตว์มนุษย์ทั้งหลายทำบาปอกุศลมากอายุก็ลดน้อยถอยลงสิบปีก็ตายแล้วก็จะถึง มิคสัญญีคือเป็นยุคกลียุค อายุ อายุมนุษย์ของคนเราจะลดน้อยถอยลงถึงสิบปีจะเป็นมิกาสัญญีคือยุคที่มนุษย์ ฆ่ากันตาย เห็น กันเป็นสัตว์ เห็นกันเป็นสัตว์เป็น ศัตรูซึ่งกันและกันพ่อลูกก็ฆ่ากันตายได้แม่ลูกก็ฆ่ากันตายได้ ลูกก็ฆ่าแม่ได้ เพราะว่าอกุศลทำมาเรื่อยๆอายุ มนุษย์ก็ลดน้อยถอยลงแล้วก็จะตายกันเบื่อจะเป็น มิฆาสัญญีคือจะถือยอดไม้ยอดตอกยอด ถือยอดไม้กิ่งไม้ก็เป็นอาวุธฆ่ากันตายหมดในในโลกนี้ จะเหลือแต่มนุษย์ที่ นิดหน่อยเท่านั้น ที่ยังเหลืออยู่นั่นไปหลบซ่อนอยู่ในป่าในซอกในเขาในถ้ำ ได้เจ็ดวัน กัน ถ้ามาพบกันแล้วก็มากอดคอกันร้องไห้เสียใจ แล้วก็ทำกัน มาสมาทานสร้างบุญกุศลสร้างบารมีอีก สร้างกุศลกรรมบททั้งสิบอายุมนุษย์ก็ยืนขึ้นยืนขึ้นมาเรื่อยๆอายุมนุษย์ก็ยืนขึ้นถึงร้อยปีสองร้อยปีห้าร้อยปีถึงพันปีสองพันปีสามพันถึงห้าพันถึงหมื่นปีสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นปี ถึงแสนปีถ้าแสนปีเหลือกว่านั้นเรียกว่าอสงไขย แล้วก็มนุษย์อายุของมนุษย์ลดลงมาถึงแค่แสนปีเมื่อใดพระศรีอริยเมตไตรยเจ้าจะบังเกิดมาในโลกนี้ เมืองพาราณสีจะเปลี่ยนชื่อว่าเมืองเกตุมติราชธานี แล้วก็พระพุทธองค์จะออกผนวด ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนดั่งพระพุทธเจ้าสัมมณโคดม แผ่นดินในโลกนี้จะเสมอกันหมด มนุษย์ทั้งหลาย จะได้เสวยทิพย์เหมือนอย่างกับเทพเทวดาทั้งหลาย ไม่ได้ลำบากด้วยการหาเลี้ยงอาหารบังเกิดมาเอง แล้วก็คนที่มีบุญบารมีจะได้ฟังเทศน์พระศรีอริยเมตไตร แล้วก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน อายุของพระศรีอริยเมตไตรนั้นจะยืนยาว แปดหมื่น ปี อายุจะน้อยกว่ามนุษย์ สองหมื่น ปี ท่านจะดับขันธ์ เสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพาน แล้วก็ไม่ไม่ตั้งพุทธศาสนาไว้สักวัน วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ไม่ตั้งพระพุทธศาสนาไว้ นี่แหละเราท่านทั้งหลายน่าคิด เพราะว่ามีในธรรม พระไตรปิฎกกล่าวไว้ เราต้องเชื่อ ไม่เชื่อเราต้องเชื่อว่าอายุมนุษย์ยืนได้ยังไงถึงหมื่นปีแสนปี มันมีความจริงทุกอย่างสังขารมันไม่เที่ยง อันนี้เป็นธรรมะสอนใจเราท่านทั้งหลาย แล้วก็ท่านพระศรีอริยเมตไตรไม่ตั้งศาสนาไว้จะเป็นศูนย์โยโลโก ไปอีกนานเท่าไหร่ไม่ไม่สามารถจะรู้ได้ จึงจะเกิดพระพุทธศาสนาอีกองค์หนึ่งสืบต่อไปในอนาคต ที่เป็นนิยตาโพธิสัตว์มีสิบพระองค์ที่เราได้ไหว้กราบ เป็นภาษาบาลีว่าเมตโยอุตตโลลาโมปะเสนโนโกสลาภิโพติคาโสนาจาสังกิโจโสพุตโตตยพัมมโนนาลากิลีปาลีไลโยโพธิสัตตาอิเมตสาเนี่ยพระโพธิสัตว์ที่เป็นนิยตโพธิสัตว์ข้างหน้ามีแค่สิบทั้งสิบพระองค์เท่านั้น นอกนั้นเป็นอนิยตโพธิสัตว์อนิยตโพธิสัตว์เนี่ยผู้หญิงก็เป็นพระโพธิสัตว์ได้ผู้ชายก็เป็นพระโพธิสัตว์ได้เหมือนพระโพธิสัตว์กวนอิมอ่ะเป็นพระผู้หญิงได้ผู้ชายได้ไม่กำจัดเพศเป็นพรหมเป็นเทพอะไรก็เป็นพระโพธิสัตว์ได้ แต่เป็นอนิยตะคือไม่ได้ทำนายอันนี้เชื่อไว้ ฉะนั้นจะกล่าวยาวตำนานพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยมันมีมาก เดี๋ยวจะว่าพระครูบาบุญชุ่มเป็นพระมหายานฉันไม่ใช่พระมหายานเป็นฉันเป็นพระพุทธยานเข้าได้ทั้งสามยานไม่ว่าเถรวาท เออ แต่แต่เขาว่าของเราเนี่ยว่าหินยานว่าอย่างนี้แต่คำที่สุภาพต้องว่าเถรวาทมหายานวัชรยานคือยานแบบทิเบตแบบ ขององค์กษัตริย์จิงมี่ที่ปกปูฐานเป็นวัชรยานเหมือนกันรวมกันหมดเป็นอันเดียวเป็นพุทธยานคือพุทธเจ้าองค์เดียวกัน แล้วตรัสรู้องค์เดียวกันแล้วก็ได้ถึงนิพพานเหมือนกัน <coughs> ฉะนั้น ไม่อยากกล่าวมากตำนานพุทธเจ้ามันยาวตำนานพระโพธิสัตว์มันมากให้ทุกคนไปศึกษาศึกษาเองทุกคนเป็นโพธิจิตโพธิธรรมทุกคนเป็นโพธิสัตว์นะไม่ว่าสุนัขไม่ว่าหมาไม่ว่าแมวไม่ว่านกนกหนูกูในไม่ว่าสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นพระโพธิสัตว์ทั้งหมด ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาท เราไม่สามารถจะรู้ได้ เออจงตั้งตั้งจิตตั้งใจให้ดีและปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิตอีกหน่อยเราก็จะหลับตาลาโลกแล้ว จงทำความดีประดับไว้ในโลกนี้ ให้เว้นจากการทำบาปทั้งหลายในพระบาลี ไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมา เออนี่ก็เป็นวันมงคลแล้วก็จะเป็นวัน วันมาฆบูชาที่พุทธเจ้าตรัสสอนโอวาทปาติโมกข์สัพพปาปัสสะกะละนังกุศลสูปสัมปตาสจิตตปริโยตปานังเอตังพุทธานาสาสนัง อันนี้เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยของเราจริงๆก็คือเว้นจากการทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ทำจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายมีความโลภโกรธหลงเป็นต้น อวิชชาตัณหาอุปทานให้ล้างออกล้างออกจากจิตจากใจของเราทุกวันทุกวันฉะนั้นเราทุกวันที่ประชาชนชาวไทยชาวโพธานชาวพม่าชาวไทยใหญ่ไทยน้อยทุกภาษาไหว้พระสวดมนต์ ขอขมาลาโทษพระพุทธเจ้าทุกวันก็เพราะว่าเราสร้างบารมี สร้างบารมีให้เต็มและเป็นปริยัติศาสนาศาสนามีสามอย่างคือปริยัติศาสนาปฏิปติศาสนา ปฏิเวทศาสนา ศาสนามีสามอย่างแล้วก็มีกันถาธุระ วิปัสสนาธุระ กันถาธุระก็คือร่ำเรียนศึกษาวินัย ธรรมบททุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์สั่งสอน อันนี้เป็นกันถาธุระวิปัสสนาธุระก็ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าให้เห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาสุญญตาอันว่างเปล่า ปฏิบัติตามอันนี้เป็นศาสนาฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิตให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวงทำกุศลได้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาอันบริสุทธิ์ทำจิตใจให้ใสสะอาดจิตใจของเราสำคัญที่สุด เหมือนดังกล่าวธรรมบททุกครั้งก็ได้สวดได้กล่าวให้แก่ท่านทั้งหลายว่ามโนปุปังกัมมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามนัสสาเจปตุเทนะจักกังวาวาลโตปตัง ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจเราถ้าใจเราไม่ดีปากเราก็ไม่ดี พูดไม่ดีทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็จะมาล้มทับมาเหยียบย่ำเราเหมือนดังล้อวัวเหยียบตามรอย เหมือนกับล้อวัวเหยียบตามรอยเท้าวัวฉะนั้น อีกบทหนึ่งพระองค์ตรัสในธรรมบทมโนผู้ปังกามาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามานาสาเจปสันเนนะภาสติวากโลติวาตาตุนังสุขมันเนติชายวาอนุปายินีธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจเราถ้าใจเราดี เราก็พูดดีทำดีทำสิ่งที่ดีๆเราก็ได้ของดีแล้วก็บุญกุศลที่เราได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาได้อุปถากเลี้ยงดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่าง บุญกุศลก็ไม่กลับไปไหนจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติเหมือนหนังเงาติดตามเราไปจนถึงพระนิพพานอันนี้เป็นธรรมะบทที่สำคัญที่สุด แล้วอีกบทหนึ่งว่าอัปปมาโตอมตังปาตังปมาโตมัจจุโนปตัง ทางประมาทเนี่ยเป็นทางที่ตายบุคคลที่ไม่ประมาทเป็นบุคคลที่ไม่ตายฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต เพราะชีวิตนี่น้อยนักสั้นนักอีกไม่นานเราก็ต้องหลับตาลาโลก เราเป็นแขกชั่วคราวเท่านั้นเป็นเศรษฐีราชาและยาจกก็ตาม ไม่ว่าเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่เป็นคนโง่คนฉลาด เป็นพระสงฆ์องค์เณรเถรเจ้าก็ต้องตายเหมือนกัน